โยทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง หลังจากที่เห็น live patch สองจุดแปด ว่า Kazuha จะ rerun เพื่อนๆอยากจะเก็บ gem ไว้กดเขาละสิ วันนี้ผมจะมาป้ายยา Kazuha ฟาโวให้เพื่อนๆกันนะครับ โอเค อธิบายสั้นๆเกี่ยวกับฟาโว เมื่อตีติดคิจะได้ก้อนขาวๆสามลูก หนึ่ง ลูกจะแบ่งเป็น สอง พลังงานก็คือ สาม ลูก หก พลังงาน โอเคครับ เริ่มกันที่ทีมของฮูเต่าเลยนะ ทีมเนี้ยคนถือฟาโวจะเป็นเยี่ยหลานกับ Kazuha นะ ซึ่งชิงชิวอ่ะสามารถไปเล่นดาบม่วงหรือดาบเขียวได้เลยนะ แต่ในคลิปผมลืมเปลี่ยน ซึ่งชิงชิวผม อี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ แต่ตอนนี้ ulti เขาเต็มแล้วเขาปาดสองทีอ่ะ เพราะว่าเขาได้ฟาโวจากเพื่อนอ่ะ คือยังไงปกติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มันปาดสองทีไม่เต็มนะครับ แต่ว่ามันได้ฟาโวจากเพื่อนก็คือ ulti เต็ม ซึ่งฮูเต่าก็ไม่ได้กด ulti นะ เพราะฮูเต่าเล่นเป็นชิเมนาวะ ก็คือ คือกด ulti ได้ทุก rotation นะครับ เป็นตีที่เล่นลื่นมาก ก็จะสบายตาแบบนี้นะ โอเค ขอเปลี่ยนทีมนะ ตะกี้มันมีคนถือฟาโวถึงสองคนจะลื่นก็ไม่แปลก ลองเปลี่ยนมาเป็น Kazuha ถือฟาโวให้เบนเน็ตที่มี อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สรุปก็คือลื่นๆเลยครับ พออยู่ดี ซึ่งอันนี้ผมทำ challenge นะ เออทำ challenge duo ก็คือแบบโหลื่นๆอ่ะ คือแบบสองตัวก็ยัง chill อะครับ เป็นอะไรที่แบบคือดี เบนเน็ตผมก็มี damage Kazuha ก็มี damage Kazuha ผมเล่นเป็น FullEM นะ ไม่จะเล่นสาย damage ไม่แนะนำนะ ถ้าเดินโลกอาจจะเล่นอะไรก็ได้หรอก เล่นเล่นสี่ลมก็เล่นเป็น damage ก็ได้ครับ